ดีไซน์ล้ำสมัยภายในกว้างขวาง พร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันกับ TOYOTA ALTIS สวัสดีค่ะ น้องสาวค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ และเช่นเคยค่ะ จะเจอกับน้องสาวเมื่อไหร่นะคะ ก็จะได้พบกับนะคะ รถยนต์คุณภาพเกรด A แน่นอนนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ภูมิใจนำเสนอมาก ๆเลยนะคะ เจ้าคันนี้เลยนะคะ TOYOTA ALTIS Minor Change นั่นเองนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.6 ปี 2017 นะคะ มาพร้อมนี่เลยนะคะ หน้าใหม่และราคาพิเศษจริงๆค่ะ ขายเพียง 489,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวตามน้องสาวไปชมความพิเศษของเจ้าคันนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ ความพิเศษของเจ้าอัลติสคันนี้มีอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูสีตัวรถกันก่อนนะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ เดิมๆโรงงานมาเลยนะ ไม่มีตำหนินะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงฝากระโปรงหรือในส่วนของกันชนหน้านะคะ มีการสังเกตในส่วนของกระจังหน้าด้านล่างนิดนึงนะ มีการปรับเปลี่ยนโฉมมาใหม่อย่างที่น้องสาวบอกนะว่าเป็น minor change นั่นเองนะคะ ดูทันสมัยมากๆเลยนะคะ และมีการเพิ่มในส่วนของตัวสเกิร์ตนะคะ ก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ในตัวของไฟนะคะ ก็ยังใสกิ้งอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ทอดยาวตลอดแนวในส่วนของด้านหน้านะคะ เป็นแบบ BI Beam LED นั่นเองค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้ให้มาเป็นล้ออลอยขอบ 16 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายแบบหน้าเงานะคะ ร่องสีเทาเข้มนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะ ตัวนี้กระจกสามารถที่จะพับไฟฟ้าได้นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกด้านข้างนะคะ คิ้วขอบกระจกด้านล่างก็เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวมือดึงนะคะ ตัวมือดึงก็จะมีคาดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้เดิมมาจากโรงงานเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ก็มีการตกแต่งในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ สเกิร์ตท้ายนะคะ ก็ดูสปอร์ตดูสวยดูเพรียวขึ้นมากๆนะคะ มาดูในส่วนตัวไฟท้ายกันบ้างดีกว่านะ ตัวไฟท้ายเปลี่ยนลายใหม่มาเลยจากโฉมเดิมนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะเป็นแบบ LED Light Guiding ด้วยนะคะ มีโครเมียมคาดทอดยาวไปถึงตัวไฟท้ายเลยทีเดียวนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของช่องเก็บของกันบ้างค่ะดูกันเลยนะคะ เปิดมานะคะ ภายในก็กว้างขวางนะคะ สภาพภายใน ช่องเก็บของไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยนะคะ สามารถที่จะวางสัมภาระนะคะ กระโปรงกระเป๋าได้เยอะมากเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเปิดไปดูในส่วนของด้านล่างกันต่อนะคะ ตัวนี้ก็ให้ในส่วนของยางสแปร์นะคะ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆ ก็ให้มาครบเลยนะคะ จะสังเกตนะว่ารถไม่มีการชนท้ายนะคะ ยังเป็นซีลเดิมนะคะของโรงงานนะคะ เดี๋ยวส่องชัดๆนะคะ ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คต่างๆ ยังคงรูปเดิมนะคะ รูกลมต่างๆ ไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะคะ ตัวนี้เดิมๆเลยนะคะ รับประกันว่ารถไม่มีชนมาแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะสำหรับคันนี้เป็น 1.6 ลิตรนั่นเองนะ เครื่องยนต์นะคะ เพิ่มจากเดิมนะ จากเดิมที่ 122 แรงม้านะคะ ตัวนี้เพิ่มมาเป็น 125 แรงม้านะคะ 6,000 รอบต่อนาทีค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 157 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ อัตราสิ้นเปลืองนะคะอยู่ที่ 16 กิโลลิตรนะคะ เรียกว่าประหยัดน้ำมันมากกว่ารุ่นเดิมเลยทีเดียวนะคะสำหรับภายในห้องเครื่องนะคะ ก็เดี๋ยวส่องกันแบบชัดๆนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ดูจาก YouTube นี้นะคะ สนใจสามารถสอบถามได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะคานหน้าก็เป็นคานหน้าเดิมนะคะ รูกลมนะคะไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะคะ หรือเม็ดอาร์คต่างๆค่ะ ยังคงรูปเดิมนะคะ แก้มเดิมนะคะ เดี๋ยวเราส่องกันแบบชัดๆนะคะ สีแต้มโรงงานยังคงอยู่ครบเลยทีเดียวนะคะ ภายในห้องเครื่องสะอาดไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะคะ ถัดขึ้นไปด้านบนค่ะในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้รูกลมต่างๆ เม็ดอาร์คต่างๆ ยังคงรูปเดิมนะคะ ไม่มีรอยบิดเบี้ยวเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ค่ะ แผงกันความร้อนนะคะ สภาพยังใช้งานได้ดีอยู่ค่ะ เรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ก็ยังมาคุมโทนแบบ two-tone เช่นเดิมนะ ตัวนี้คอนโซลก็เป็นสีดำนะคะ เบาะหนังก็จะเป็นสีเบจนะคะ ซึ่งดูสะอาดตามากๆ ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งโอโถงมากทีเดียวค่ะสำหรับด้านในนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยบ้างดีกว่านะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะคะ ถัดไปนะคะในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้มีช่อง AUX USB มีครบเลยนะคะ จะสังเกตเห็นนะคะ ตัวนี้มีปุ่มการทรงตัวมาให้ด้วยนะคะ เรียกว่าเพิ่มลูกเล่นมาจากรุ่นก่อนนะคะ และที่สำคัญนะสำหรับคันนี้นะคะ ให้แอร์แบ็กมาถึง 8 ใบเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าระบบป้องกันนิรภัยครบเลยทีเดียวนะคะ อีกนิดนึงค่ะที่มีการเปลี่ยนนะคะ นั่นก็คือในส่วนของตัวช่องแอร์นะคะ ช่องแอร์ค่ะมีการดีไซน์มาใหม่นะ เป็นทรงกลมนะคะ สไตล์สปอร์ตนะคะ พร้อมใบพัดกระจายความเย็นได้ทั่วทิศทางเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สำหรับเปลี่ยนจากรุ่นเดิมนะคะ รุ่นเดิมเราจะเป็นกุญแจนะคะ แต่คันนี้นะคะก็จะใช้นี่เลยนะคะ เป็นนะคะกดปุ่มสตาร์ทนะคะ โดยใช้ปุ่มนะคะ Engine Start Stop นะคะ มาพร้อมกับนี่เลยนะคะกุญแจรีโมทแบบดีไซน์มาใหม่เลยทีเดียวค่ะ มาฟัง 3 เหตุผลกันค่ะทำไมใครๆก็เลือกใช้ TOYOTA ALTIS ค่ะสำหรับ TOYOTA ALTIS Minor Change คันนี้ค่ะ ราคาพิเศษมากๆเลยค่ะ ขายเพียง 489,000 บาทเท่านั้นค่ะ 2. สำหรับรุ่นนี้นะคะ มีการเพิ่มในส่วนของแรงม้าค่ะทำให้รถนะคะมีอัตราเร่งที่ดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญค่ะ มีการประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นค่ะ เพียงแค่ 16 กิโลลิตรเท่านั้นนะคะ เรียกว่าประหยัดน้ำมันสุดๆกันไปเลยค่ะ 3 ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เปลี่ยนจากรุ่นเดิมนะคะ จากใช้กุญแจสตาร์ทค่ะ มาเป็นปุ่มสตาร์ท Engine Start Stop นั่นเองนะคะทำให้นะคะฟังก์ชันหรือวิธีการใช้งานของเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หยิบโทรศัพท์แล้วรีบโทรหาน้องสาวก่อนใครเลยค่ะ เพื่อเป็นเจ้าของ TOYOTA ALTIS Minor Change คันนี้กันเลยนะคะ น้องสาวยังมีในส่วนของสิทธิพิเศษมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคูปองน้ำมันมูลค่า 3,000 บาทนะคะ หรือจะเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ และที่สำคัญค่ะ น้องสาวส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะคะ โทรมาเลยนะคะ 063-079-5995 ค่ะ 063-079-5995 ค่ะ และอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าค่ะ น้องสาวจะมารีวิวรุ่นไหนให้ชมกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ